สบายดีพี่น้อง
ก็คือบ่เปิดแท้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อันนี้ปลาลุง
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย เมนูเฮาป่นจิหล่อ
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ไล่
ไข่
ไล่
ต้มหน่อไม้ไล่
ทอดไข่
รวมมิตร ต้มไข่เฮ้ยเขาเลยทอด
ทอดบ่ต้มไข่บ่
ชื่อมาจากหัวหน้า
ผักก็คือเกษตร
มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันมีอยู่ซำนี้กินข้าวซำนี้
ทำไม ทำไมร่วมมิตร
มื้อแลงเฮาก็สินอนกันซำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ทางใดทำบุญ
มื้อแลงสิมีไผเด้มานอนนำอีก
คันลุงปันเราสิมาเราลืมโคม
นะลุงโค
ยังเมื่อบ่
ร้อย
แล้วบ่มาก็นอนสี่หาคนจุ่มเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้โธ่ตัวสิได้อาบน้ำมื้อแล้วตัวนี้ ไปดิ้นเปิ้นนี่แหละ
มาพี่น้องมากินข้าว นั่งลงกินดีๆจัง
นั่งนั่ง
มาเด้อ
เอาว้าวบัด
ตัวหน่อยก็มัน
ว้าว
ตัวหน่อยก็มันหน่อย
บ่ควร
ที่มัน ตัวหน่อยก็มัน
จิรอร้อยละ
90 บาท
90บ่
มัน60,000
เฮาซื้อมาขายต่อบ่เนาะเฮ้ย
มันสิเบิดแล้วมันสิเบิดนี่ถือหนาแล้ว
สั่งซื้อมาขายต่อบ่ตัวละบาท เขาซื้อ500-600โตก็ได้อยู่ดอก100โตเฮาก็ได้อยู่10 บาท ได้5-60บ่โอ้บ่คุ้มเนาะคันร้อยละ80นี่ได้อยู่เนาะ
อยากได้ที่อยากได้ที่ราคารถไทย
500 500เฮาก็ได้100นึง
เราเอาไปหอดไข่มันก็เบิดแล้วกินต้องกินเพิ่มกำไร
ค่าเรือก็ค่าท่าก็เบิดแหละ
ไปไปไป อืม บอกกล้าสั่งกินเลย
ต้มน้ำใหม่เนาะ
สั่งออนไลน์นะ
มาพี่น้องกินข้าวแลง
100 โตนะเผื่อรวมค่าส่งค่าหยังแล้วเบิดไปอยู่300กว่าบาท
ต้มหน่อไล่ ป่นจิหล่อ
100โตนะ นี่หรอ อยากห้อง
ขอบบุญขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อเหียบเฮ้ย
เห็นเอา บ่กล้ากิน
บ่
กินเต็มเสือ
งานก็เรียบร้อยไปได้ด้วยดีพี่น้องเอ้ย บ่มีอุปสรรคหยัง แล้วก็บ่เป็นหนี้พร้อมพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิฮู้เนาะว่า ไอ้บอยถ่ายคลิปว่าเงินเฮายังคงเหลือเท่าไหร่ ยอดได้เท่าไรเหลือเท่าไรก็ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ ที่ซอยทำบุญเข้ามา บ่ว่าสิน้อยหรือหลายก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ คันบ่ซั่นจักสิไปจั่งใด
หาเฟิร์สบัด
ถือมาใหม่หน่อยกัน
มันไทยทางผมมัน
อะไร
จะไปเซิร์ฟบัด
ได้บอกคมมั้ง
ฮะ
เปื้อนเบิดทีบนั่นแหละเฮ้ยจะบ่ต้องนำเสร็จดอกบ่ได้จะนำเสร็จ กินโอวัลตินกับเปื้อน
โอ้ยกี้ติดอันนั้น
ป่นกินหลอดจนเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ยย่านบ่อิ่ม
เบิ่งเบิ่งไปล้างน้ำก่อนไป
บัดแล้วจักสิเบิดบ่เบิด
มาเช็ด
ลงบ่แก้วปากสวย
บ่เบิด มันน่าป่ะ
ไปเช็ดก่อนไป
กำไข่เนาะตั้งกำไหว
เด้อ
มากินข้าวมาว่างเลย กินข้าวอิ่มกำขึ้นไหว
โอ้ยจมน้ำเด้อ
ปองลงกินน้ำ
จะนั่งไกลๆกันนะกลับไปใส่ถุงไว้วะ
อยากเจ้ากินเลย แล้วอย่ามึงวิ่งกินเนาะ
กินจากหัวจีหลอดแล้วมาวิน ยุบมากวิน
พอ เอาไปได้
ไอ้บอยมันบอกสั่งที่หลอดให้กูหน่อยเด้อ
อืม
สั่งอื่นเพราะวันชิ้นต้องใช้เก้าคำแล้วมันสั่งให้
ดังบ่ กูอยากหือละ
โอ้ยมันแตกเนาะ
เบิ่ง
อืม
ล้างน้ำเบิ่ง
แห้งแตกค่ะ
ห่อเขาผู้ดับหรือว่า ดับ
หามือ
อืม ต่อสู้กัน
แยกบ้านเมือง
วิทย์มืออื่นแป๊บกับอีก4-5 มื้อก็ห่อเขา
เออ
อีก15 มื้อก็ห่อเขา
โอเคพี่มีดึก
แล้วการแล้วงาน จะมันเป็นน้ำยังแบบพี่น้องมีแต่คนเจ็บคนไข้เบิด บ่ได้เป็น มีแต่
ท้องเสีย
ก็ ท้องเสียแล้วก็ไข้ คนบ่ได้มากินในงานก็เป็นไรคันว่าสิมาเป็นในงานก็
นี่สิ
มันเป็นหยังเป็นน้ำอากาศฮะ
จะเปิดร้อยได้ไหม จะเปิดร้อย
หน้าไอ้ทางหลังน่ะ
เบิดเอามาตะแกรง
อืม
โอ้ย ไอ้มึงอยู่ทางซ้าย
โอ้ย
มา
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
นุ่งเปิดก่อนไหม
นุ่งเพิดก่อนลูกอ้ายป้าลุงเด้
กูมาปล่อยเลย มอยกูกำเสือเลยจะได้ แต่ยังนายบอกว่ากิน
มันหมักกินไข่
ไข่
อืม ตัวมีถือ
ไข่แพงเดียวนะแม่ว่าแม่สิซื้อมากินกันยังวะแม่ได้กินหน่วยเดียวนึง
เอาไปกินสามหน่วย
บ่เชื่อ
กูกินเบิดแพงเลยมึงเลย
อ๋อ
มา
แม่มึงกินหน่วยเดียวกูกินมึงกินสามหน่วยกูกินเบิดแพง
อะไร
ซื้อเอาไข่ไก่บะบอยเลยพี่น้อง
มันเข้าไหม
มันจังสด
อืม
มันยักหน่วยอะแพง30
เอา แต่มุนบัด
เห็นบ่
140 บาท
พี่เหลือ เอามาเบิ้งมาเบิ้ง มันเป็นอะไรนะ
ก็บอกกินข้าวบ่
เออซื้อไปหาเอาละ
น้องเช้ากับไข่
เออ เอาไปเติมเงินอันนี้พอสิเอานี่
นั่งลง
กินบ่เข้า
สบายดีป่ะลุงนะ
ไข่เป็นอะไรเนี่ย
อิหยังอันนี้
ใส
ใช่
ไปเห็นในตู้เย็น
นี่มันมาเอา
ต้องอุ่น
โอ้ยอย่ามานั่งน้องผ่อนอีหม่อมเอ้ย
ต้องหายแล้ว
อย่าเต้งน้อง
เอาแข้งมือเลยสบายดีครับ
นั่งลงนี่แหละ กินเลยลูก
น่ะได้สองผ้าให้
นั่งนั่งอันมาแรงเลย
เขาแรกมัน
บ่ได้อันนี้มันถูก
นั่ง6 โมง
พักส่งผ้าบ้านพี่น้องเอิญว่าพักหยัง
มาเดี๋ยวชายมา
กินกระป่นกบกระปิ้ง
เราเด้อ
ก็6:30
กินกับขวดที่หลอกก็แซ่บ
กินกระปวดที่ดอกกระปิ้งกบเนาะปิ้งปลา
โตได้อิหยังอันนั้นมา
โอ้ย
กินเป็นปะนี่
เหรอ
เจ๊ชายได้อิหยังมา
กินเป็นบ่
เฮ็ดกินแท้
กินเป็นบ่เอาไว้เจ้าไม่ได้พี่น้อง
อย่าเฮ็ดงาน
จะยันเบื่อบ่
บริยานเบื่อเฮาบ่อยาก
บ่
เมื่อน้ำมือให้ยากระตาหนึ่งเราก็กินเบิดครอบครัว
ฮะ
ไปสิเอาสนะ
เอาไว้ เออ
เราตั้งเราจะกินบ่เนาะ
เฮ็ดตีนแห่อีกซื้อหนึ่งเขาเอิ้นเฮ็ดตีนนะเฮ็ดมือนะ
เอาเด้อท่านผู้ชม
ผู้เฒ่าเก็บท้องทั้งนั้นบ่ต้องเอาไป
ตักกันลงเจ็บท้องไงเนี่ย
กินสินั่นน่ะ
มามามา
ตั้งแล้วไปกินสิยังลุงตั้งเราไปกิน
ก็กิน
เป็นของบิ๊กนะ
เป็นของบิ๊ก
อีรอยังเป็นมื้ออันมื้อเราเสียน่ะ
เอ้า
เอาลงแล้วน่ะบิดไปขี่น่ะบ่ออกโอ๊ยขอโทษนั่งถ่ายน่ะบ่ออก ไปเคิ่งชั่วโมงนั่งของนั่ง
มันถ่ายเป็นโลก
ใครเป็นมันเป็นน้ำส้มมากครับ
เออ
ใครจะเป็นหมด
เอาเฮ็ดได้กินนี่น่ะ
จี้แล้วก็ป้นเลย
คือบ่เอาซะได้คือว่ากิน
บ่อยากอุ้ย
แกงขนม
แซ่บบ่
แซ่บหอมหอมอย่างกุดๆหอม
ตายบาดสิไปถิ่มเฮ็ดแล้วล่ะแล้วสิไปหายผู้ได้ละบาด
ไม่อยากเอาเลย
นอนบ่กินบ่
เจ้ากินเองจะกลัวเสือไปถีบนะ
นอนบ่กิน
อยากตายล่ะสุด
เจ้ากินบ่เขาจะเอาจี่ป่นให้เราเก็บกินลองเบิ่ง
อีน่ะบ่รู้
เดียว
ไผ่
มึงคือบ่พาไปหาหมอสอง
ไป
มันบ่ไป
บ่ไป
มันได้สิเช้าบ่ไปหาหมอน่ะบ่
ย่านเข็มน้อย
หัว
กินฮอดเข็มใหญ่
มันก็ยากอยู่นั่นแหละเข็ม
โต
ละ
ถ้ามันจุ่ม
กินแล้วกินกับพี่ดอก
หอมอย่าง
คนก็มากินอ่อนก็เติมใหม่
มันพา
บกลงขอมือ
ไอ้ไผ่ไอ้ไม่ได้มันได้เลย
นี่ไงคนนี้
อีหลาเนี่ย วะ
เอาไว้อีกแล้วไอ้ท่อนเอาไว้แล้วสิป่นน้องเบิ่ง
ท่านบอกกินแล้วให้คนเด้อเสียดายเด้
อีหลาเนี่ย
แม่เขาตั้งแล้ว อ้าวเจ็บท้องเจ็บไส้
วางด้านหน้าน่ะ
ยาว
เอาเล่น
กินซุ่มนะป่นโลดบ่ย่างดอก
วางลำหน้านี่เอาในเหงาก็พอง่ายเนี่ย
กินซุ่มมื้ออื่นมันก็เบิดนี่นะ ป่นโลดกูสิถามมากินน้ำเอา
เอามาใส่แกงมาไว้
เอาเขามาใหายเผื่อยังจะเอา
เอาไว้ให้มันบานกัน
กินผู้เดียวบ่สิไปกินเบิดนะสู้
ไว้ให้มันบาน
งานมักแท้
จุ่มๆนะพอได้แซ่บ
ก็มี
อันน่ะกูว่าสิให้มึงลงไปอัดประตูเฮือนครัวแหละ
นะ
ประตูเฮือนครัววัด เพราะว่าคันบ่ใส่ดอกมันหลอกบ่ได้ ลงไปอัดให้เด้อถือโคมลงไป จักสิแม่นดอกใดวะดอกนี่แหละนี่ดอกใดไผเบิ่งดอกน้อยนี่แหละนี่
พออยู่กับบ่เกี่ยวกันนะ
บ่เกี่ยวแล้ว เอาไปไว้กัน ย่างเลย
แกะเอาหลัก
ว้ายมันจะสิเบิดสางแหละ
บ่ให้เขาปิดบ่ ของร้อยเผื่อพี่ลอย
มาเบิ่งบอกเถอะ
พี่หล่อช่องเลยตัวกินข้าวพี่กับน้อง
บ่หมด
อืม
ใส่กล่องตู้เย็น
ขับเดียว
นั่งนั่งนั่ง
จะพอเทิงน่ะ ไปอยู่ใช้แล้วไปอยู่บนลง มันอยู่บ่ได้
เออเออเออ
บ้านเราบ้าน
ไม่เหี่ยว
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเจอทรายเข้ามาตอนมืดๆสงสัยสิเข้ามานอนพี่บ่นี่
ได้เฮ็ดดอกใหญ่อีก
กูนอนรับกูไม่ติดปูดุปูหนักแล้ว
นี่แหละบ้านเราบ้านเรา
มันแจกงูแจกตานอนมารับ
บ๊ายบายแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ฮะ